สวัสดีครับท่านผู้ชมผมต่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมวันลบครับ
ท่านผู้ชมครับผมกับพี่วรบวันนี้นะครับผมก็อยู่กันที่ตำบลเมืองกาลุง
ใช่ครับ
อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับแล้ววันนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดูที่ดินโฉนดครุฑแดงครับพี่วรบ
ไกลอยู่ในตัวเทศบาลเมืองกาลุงเลยครับ
ครับผมและสำหรับเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางด้านหน้านี้ครับก็จะเป็นโฉนดครุฑแดง
อือฮึ
ขนาดของแปลงพื้นที่ 43 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวาครับพี่วรบ
ครับผม
แล้วก็บอกขายในราคาไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับจะสูงจากระดับน้ำทะเลนะครับอยู่ที่ 100 เมตร ลักษณะของดินก็จะเป็นดินร่วนปนทรายครับพี่วรบ
ครับผม
แล้วโดยสภาพของแปลงพื้นที่แต่ก่อนเนี่ยก็เป็นไร่อ้อยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมครับทางด้านหน้าที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับบริเวณของหน้าแปลงที่ดินเนี่ยจะหันหน้าไปทางด้านของทิศใต้ตลอดแนวความยาวเนี่ย180 เมตรครับพี่วรบ
โอ้กว้างเลยนะฮะใช่ครับ
หน้ากว้างมากครับพี่วรบเป็นถนนคอนกรีตความกว้างเนี่ยรถสวนเลนอยู่แล้วนะครับเป็นถนนใหญ่ๆเลยนะครับ
ครับ ครับผม ตรงนี้6 เมตรครับ
ครับผมแล้วผมก็ลงมาจากถนนเส้น 333 ครับพี่วรบ
เห็นรถวิ่งอยู่เลยนะครับเนี่ยตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับถ้ายืนจากหน้าแปลงท่านผู้ชมครับตรงที่ลูกศร mark ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เลยครับเห็นถนนเส้น 33ไหมครับพี่วรบ
ใช่ครับ
เข้ามาถึงแปลงที่ดินของเราเนี่ย500 เมตรเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
บริเวณของหน้าแปลงที่ดินครับพี่วรบในเรื่องของน้ำประปาไฟฟ้ารวมไปถึงไฟส่องสว่างแล้วก็สายอินเทอร์เน็ตผ่านหน้าแปลงที่ดินแล้วครับ
ครับผม
เหมาะที่จะปลูกบ้านทำสวนหรือว่าจะจัดสรรก็ได้นะครับกับพื้นที่โซนนี้ครับพี่วรบ
จัดสรรนี่เหมาะมากเลยครับไม่ไกลตัว เมืองเลยฮะ
ตลาด
จ้าฮะ
ตำบลกาลุงแค่นี้เองครับพี่วรบออกไปนี่ก็เป็นตลาดสดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
นอกจากลักษณะเด่นของแปลงที่ดินที่จะเป็นสี่เหลี่ยมสวยแล้ว แล้วก็ติดทางน้ำประปาไฟฟ้าสาธารณูปโภคในครบเลยครับพี่วรบแล้วก็เป็นแหล่งชุมชน
ครับ
มีต้นไม้แถมด้วยสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับพี่วรบ
ใช่ครับมีหลายอย่างเลยครับน้องต่อมีทั้งสักทั้งประดู่
ครับผม
มะพร้าวมะม่วงมะขามเต็มหมดเลยครับ
ครับผมแล้วสำหรับแปลงที่ดินนะครับจะห่างจากตัวตำบลเมืองกาลุงเนี่ยแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นครับพี่ลบ
ครับผม
เซเว่นตลาดสดหรือร้านขายของเนี่ยแค่1 กิโลเมตรเท่านั้นครับ
แว้นรถไปแป๊บเดียวก็ถึงแหละ
แว้นเลยเนี่ยใช้คำว่าแว้นเลยใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ ครับผม
แล้วก็จะห่างจากตัวอำเภอบ้านไร่ครับพี่วรบห่างจากบ้านพี่อ่ะ
ครับ
20 กิโลเมตร
ไม่ไกลครับ
ถือว่าไม่ไกลครับแล้วก็จะห่างจากห้างเทสโก้โลตัสอำเภอหนองฉางเนี่ย
อ่าฮะ
30 กิโลครับ แล้วก็จะห่างจากตัวเมืองจังหวัดอุทัยธานี50 กิโลเมตรเท่านั้นไม่ไกลแล้วครับพี่วรบเพราะว่าถนนเส้น333เนี่ยต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าตอนนี้เขากำลังพัฒนาเป็น4เลนแล้วครับพี่วรบ
อ่าฮะตอนนี้เห็นเริ่มทำมาตั้งแต่ตัวเมืองอุทัยมาที่หนองช้างแล้ว
ใช่ครับแล้วเขาก็จะต้อง พอสุดที่อำเภอหนองฉางเขาก็จะต่อมาอำเภอบ้านไร่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
ห่างจากสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับพี่ลบ
สวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยครับ
ก็ ทุกคลิปอยู่แล้วเราสองคนอะเราไม่ต้องตัดทิ้งด้วยนะครับเอากันแบบนี้เลยนะครับ25
ครับ ครับ ครับ
กิโลเมตรครับพี่ลบ
ไม่ไกลเลยครับเห็นเขาอยู่ตรงนั้นเลยครับเนี่ย
ครับ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับอย่างที่ผมบอกกับท่านผู้ชมไปว่าในลักษณะของแปลงที่ดินเนี่ยก็จะมีต้นไม้นะครับ
ครับ
ได้ร่มได้อาศัยนะครับ
ครับ มีควายด้วยนะครับ
<coughs> วิ่งตอนเด็กๆเคยเรียน มีกีฬาสีปะ
เคยเลี้ยง ทำมีครับ
วิ่งเก่งไหม
เก่งครับ
ไปยืนใกล้ๆไม่เอาใช่ไหม
ไม่ ตอนนั้นเด็กครับตอนนี้โตแล้ว
อ๋อแล้วตอนนี้ไหวไหมพี่
ไม่ไหวแล้วฮะ
ยังไหวนะผมว่า
ลองไหม
ไม่อะมองหน้าด้วยพูดถึงนะครับ <coughs> พี่วรบครับสำหรับแปลงที่ดินนะครับก็จะมองเห็นวิวเขาตะภาพ
ครับ
นะครับแล้วก็จะมีเขาเชือก
ครับ
เขาบางแกกแล้วก็เขาห้วยขาแข้งครับพี่วรบ
ครับผมมีวิวเขาล้อมเลยฮะ
ครับ ก็เหมาะจะสรรนะพี่รบนะหรือว่าจะทำฟาร์มก็ได้นะที่แบบนี้นะครับเพราะว่าน้ำไม่ท่วม
ครับ แล้วก็ด้านล่างอะครับเป็นที่ลุ่มลงไปแล้วแปลงด้านข้างอะเขาขุดสระก็ได้น้ำเลยนะฮะ
ครับผมทางด้านของท้ายแปลงที่ดินถ้าดูจากภาพมุมสูงจะเห็นได้ว่าแปลงที่ดินเนี่ยนะครับมีลักษณะเป็นพื้นที่
slope ลงไป
slope ลงไปก็เหมาะที่จะขุดสระทางด้านล่างเลยนะครับพี่วรบ
ครับ
ลักษณะของดินแล้วครับพี่วรบวันนี้ดูลักษณะของดินสักนิดหนึ่ง
ก็จะเป็น ร่วนปนทรายครับท่านผู้ชมครับก็จะ มีปนทรายบ้างครับ
ลักษณะดินแบบนี้นี่ทำอะไรได้บ้างครับพี่วรบ
ทำสวนเกษตรได้ครับขอให้น้ำดีอย่างเดียวเราปรับปรุงเอาได้ครับเรื่องดินเนี่ย
ครับผมแต่เท่าที่เรามองดูนี่มีต้นไม้ใหญ่หลายสิบต้นนะครับแล้วเป็นต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ผมเห็นต้นสักครับโอ้โหต้นเส้นผ่าศูนย์กลาง20 นิ้วเนี่ย หลายต้นเลย
ครับผมเอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวตามผมไปดูในขนาดของต้นไม้กันดีกว่านะว่ามีขนาดไหนบ้างตามผมมาครับ
ครับ
พี่วรบครับต้นนี้ก็จะเป็นต้นสะเดาอะสิครับ
ต้นสะเดาใหญ่มากครับน้องต่อก็
ครับ
มีสภาพแบบเนี้ยต้นแบบเนี้ยประมาณ10ต้นได้
ประมาณ10ต้นนะครับในบริเวณของแปลงที่ดินนะครับพี่วรบ
ครับผม ครับ
เป็นต้นใหญ่เลยนะ
ต้นใหญ่ๆเลยครับนำไปใช้ประโยชน์ได้เลย
ครับผม พี่ลบ
ครับ
แนะนำให้ท่านผู้ชมปลูกต้นไม้นะครับเมื่อกี้เราเดินกันมากลางแดดเนี่ยร้อนมาเลยนะครับแต่พอเราเข้ามาถึงบริเวณเกาะกลางนะตรงเนี้ยที่มีต้นไม้ใหญ่ครับพี่ลบ
ครับ อากาศแตกต่างกันเลยนะฮะ
แตกต่างเลยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับพอเดินเข้ามาเนี่ยไอจะเย็นสบายขนาดติดแอร์มันก็ไม่ใช่แต่มีความรู้สึกเลยว่ามันเย็นนะครับ
ครับ แล้วก็ร่มรื่นดีมากเลยครับ
ครับผมตรงนี้นี่ปลูกบ้านได้นะพี่ลบพูดถึงนะครับ
สมควรปลูกบ้านโซนเนี้ยฮะ
ครับผมเพราะว่าได้ในเรื่องของแนวต้นไม้นะฮะ
ครับผม นี่ครับน้องต่อครับโอ้
ครับผม
ต้นสักต้นใหญ่มาก
โอ้ใหญ่จริงครับท่านผู้ชม
นี่ เส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณ25นิ้วครับ
ครับผมแล้วก็เป็นลักษณะเนี่ยเป็นลำต้นที่ตรงนะครับ
ตรงสวยเลยครับ
ตรงสวยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกับพี่วรบนะครับก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับก็เป็นช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับในเรื่องของรายละเอียดที่ดินแปลงนี้ลักษณะของโฉนดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมสวยแล้วก็ติดทางสาธารณะเนี่ยท่านผู้ชมหน้ากว้างมากนะครับ170
ครับผม ครับ
เมตร
ครับผม
นะครับแล้วก็ลักษณะของแปลงที่ดินนะครับเหมาะที่จะ จัดสรรนะครับหรือว่าจะทำสวนทำเกษตรทำอะไรก็ได้เพราะว่าโฉนดแปลงที่ดินเนี่ยเป็นครุฑแดงครับพี่วรบ
ครับ ครับ ครับผมหรือทำบ้านพักตากอากาศก็ได้ครับน้องต่อ
แล้ว สามารถทำได้ครับ
วิวไม่ได้ขี้เหร่เลยนะฮะวิวเขาด้านใช่ครับ
เห็นวิวเขาเยอะ ครับผมแล้วถ้าผมตรงที่ผมยืนนะครับท่านผู้ชมจะมองเห็นถนนเส้น333เลยครับพี่วรบ
ที่เป็นเสาไฟปัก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 อยู่นะฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าติด333จริงๆเนี่ยราคาแพงมากน้องต่อ
ใช่ครับท่านผู้ชมราคาเส้นถนนเส้น33แล้วยิ่ง วันข้างหน้านะครับถนน4เลนที่เขากำลังจะพัฒนาทำมาเนี่ยทำให้ที่ดินมูลค่าของแปลงที่ดินในพื้นที่ตรงนี้สูงขึ้นอย่างแน่นอนครับในเรื่องของการเดินทางก็จะสะดวกมากขึ้นครับพี่วรบ
ครับ อือฮึ ใช่ครับ ครับ
วันนี้นะครับในเรื่องของรายละเอียดผมกับพี่วรบนะครับก็คงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนก็ฝากไว้ด้วยกับที่ดินแปลงนี้ย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับท่านผู้ชมเอกสารสิทธิ์เป็น
ครับ โฉนดครุฑแดง
เนื้อที่
27 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวา
ที่ใครเขาอะนะ
อ๋อ
ไม่ใช่แล้วครับ
เป็นแปลงอื่นครับ
แปลงอื่นนะ 43 ไร่ 2 งาน 88 ตารางวาครับท่านผู้ชมขายในราคาไร่ละ 200,000 บาทเท่านั้นนะครับแล้วก็ที่ดินไม่เคยมีประวัติน้ำท่วม
ไม่ท่วมแน่นอนครับ
ครับผมสำหรับวันนี้ผมกับพี่วรบขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้พบกันครั้งหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ